ผมปลื้มคุณ กัน นภัทรโพสต์ภาพคู่เบลล่าพร้อมติดแท็กกลางใจ เรียกว่าเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงไทย ที่ได้กลายเป็นขวัญใจมหาชนไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเบลล่ารานีที่ตอนนี้ยิ่งโสดก็ยิ่งสวยทำให้พอมีภาพคู่หรือร่วมงานกับหนุ่มคนไหน ก็มักจะมีข่าวคู่จิ้นออกมาอยู่ตลอด ล่าสุดเมื่อนักร้องหนุ่มกัน นภัทรได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับสาวเบลล่าหลังมีโอกาสได้เจอกันในโชว์วาไรตี้ #หมู่2 ของโน้ตอุดมแต้มพานิชพร้อมแคปชั่นว่าผมปลื้มคุณแถมยังแท็กสาวเบลล่าตรงกลางใจอีกด้วย งานนี้ทำเอาแฟนคลับของหนุ่มกันเป็นปลื้มกับการเจอกันของทั้งคู่ พร้อมเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักอีก ทั้งยังเชียร์อยากให้มีโอกาสร่วมงานกันอีก และยังมีขาจิ้นเข้ามาชงมาเชียร์ให้หนุ่มกันจีบสาวเบลล่าอีกด้วย ขณะที่เพจดังเจ๊มอย108ที่ส่งต่อข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็มีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่นกัน แต่กลับเป็นคอมเมนต์ในลักษณะบอกว่าให้สาวเบลล่าหนีไปซะอย่างนั้น แต่ก็มีอีกด้านของชาวโซเชียลที่มองว่าเขาแค่ร่วมงานกันและปลื้มเท่านั้น ทำไมต้องว่าหนุ่มกันขนาดนี้ด้วย เรียกว่ายิ่งโสดยิ่งสวยแซ่บทำให้เวลามีภาพคู่กับหนุ่มๆ ก็มักจะเป็นข่าวอยู่ตลอด ต้องบอกเลยว่าสาวเบลล่านั้นฮอตจริงๆจ้า